Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวยพาชมบ้านสวยๆค่ะ วันนี้นะคะเป็นบ้านสวยวิวเขาค่ะ ในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ เนื้อที่นะคะ 3 ไร่ค่ะ แบ่งเป็นพื้นที่ปลูกบ้านประมาณ 300 ตารางวานะคะ ล้อมกำแพงเรียบร้อยค่ะ ตั้งอยู่ตำบลนางั่ว อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
ดูจากวิดีโอตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นพื้นที่เป็นขอบเขตแดนนะคะ แล้วก็มีเสาหลักนะคะ มีรั้วล้อมไว้เรียบร้อยทั้งพื้นที่ 3 ไร่เลยค่ะ พื้นที่นะคะเป็นแปลงเกษตรค่ะ เนื้อที่ 2 ไร่กว่าๆรวมถนนนะคะ ถนนถมขึ้นตัวบ้านนะคะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรค่ะ
Premiumbeat.com.
บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้าน 2 ชั้นค่ะ พื้นที่ใช้สอย 288 ตารางเมตรนะคะ มี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ระเบียงชมวิวด้านบนค่ะ 2 ห้องโถงบนล่างนะคะ แล้วก็มีระเบียงด้านล่าง ด้านหน้าบ้าน 2 นะคะ ด้านหลังบ้านอีก 1 ค่ะ มีโรงจอดรถขนาดรถ 2 คันนะคะ จอดได้สบายๆค่ะ แล้วก็ยังมีห้องครัวขนาดใหญ่อีก1ห้องครัวนะคะ ซึ่งต่อเชื่อมกับระเบียงหลังบ้านค่ะ แล้วมีห้องพักชั้นบนอีก1ห้อง ห้องเก็บของ1ห้องนะคะ ใต้บันได แล้วก็ยังมีห้องแต่งตัวอีก1ห้องค่ะ บ้านอายุประมาณ 5 ปีค่ะ น้ำไฟพร้อมนะคะ น้ำเป็นน้ำประปาค่ะ ส่วนไฟนะคะ เป็นหม้อแปลงไฟ3เฟสค่ะ บ้านนะคะหันไปทางทิศใต้ค่ะ บ้านหลังใหญ่หลังนี้นะคะ จัดตกแต่งไว้สวยงามมากค่ะ แล้วก็ยังมีศาลาพักหน้าบ้านนะคะ ไว้สำหรับนั่งพักผ่อนค่ะ แล้วก็ยังมีมุมนั่งเล่นพักผ่อนอีกหลายมุมเลยค่ะ รั้วกำแพงนะคะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณนะคะ 20 เมตร และยาวอยู่ที่ 30 เมตรค่ะ ประตูรั้วหน้าบ้านนะคะ เป็นสแตนเลสอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งสวนหย่อมไว้พร้อมกับต้นไม้ประดับต่างๆ สวยงามและลงตัวมากๆเลยค่ะ นอกจากเป็นบ้านที่สวยงามแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ก็ยังก่อสร้างด้วยการใช้วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ที่ได้มาตรฐานและมีคุณภาพมากๆเลยค่ะ โดยตัวบ้านหลักของเรานะคะ มีการตอกเสาเข็มลึกลงไปถึง 9 เมตรเลยค่ะ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
บ้านหลังนี้นะคะ ไม่ได้ขายแค่บ้านอย่างเดียวค่ะ เราให้เฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าหลักค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ ชั้นล่างนะคะ จะมีห้องโถงกว้างขวางเลยค่ะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ชุดใหญ่1ชุด รวมทั้งการตกแต่งประดับประดาด้วยโคมไฟ และก็ผ้าม่านอย่างดีเลยค่ะ บ้านทั้งหลังนะคะ เหล็กดัดทั้งหมดจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มีห้องครัว1ห้อง ห้องนอน1ห้อง ห้องแต่งตัว1ห้อง มีระเบียงหน้าบ้าน2ระเบียงนะคะ แล้วก็มีระเบียงหลังบ้าน1ระเบียงค่ะ ห้องนอนชั้นล่างนะคะ มีขนาดกว้างขวางค่ะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำภายในตัวนะคะ ถัดไปจากห้องนอนค่ะ ก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ จริงๆห้องนี้เราจะใช้เป็นห้องนอนห้องที่2ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเจ้าของบ้านนะคะ ใช้ไว้สำหรับเป็นห้องแต่งตัว แล้วก็มีห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ ถัดมาตรงห้องโถงชั้นล่างนะคะ ใกล้กับบันไดค่ะ ก็จะมีห้องน้ำอีก1ห้อง ซึ่งห้องน้ำทุกห้องของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องเลยค่ะ สำหรับห้องครัวนะคะ เป็นห้องครัวขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์แกรนิตอย่างดี พร้อมใช้งานเลยค่ะ
Premiumbeat.com.
ชั้นบนนะคะก็จะมี 1 ห้องโถงค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ห้องพระค่ะ มีระเบียงอีก 2 ระเบียงชมวิวค่ะ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
ห้องแรกที่เราจะพาชมคือห้องพระค่ะ ห้องนี้จะอยู่ในส่วนของข้างบันไดนะคะ ห้องถัดมานะคะเป็นห้องนอนส่วนของหน้าบ้านค่ะ ห้องนี้นะคะมีระเบียงยื่นออกไปด้านหน้าบ้านชมวิวเขาค่ะ แล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยค่ะ ผ้าม่านตกแต่งโคมไฟสวยงามมากค่ะ และภายในห้องนี้นะคะก็ยังมีห้องน้ำภายในตัวค่ะ ส่วนของชั้นบนนี้นะคะ เจ้าของบ้านแทบจะไม่ได้ขึ้นมานอนกันเลยค่ะ ทุกอย่างนะคะของชั้นบนก็จะยังใหม่อยู่ค่ะ รวมถึงสุขภัณฑ์ทุกอย่างก็ยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะคะ ระเบียงที่เชื่อมกับห้องนอนห้องแรกนะคะ ก็เป็นระเบียงที่ตกแต่งด้วยสแตนเลสสวยงามมากค่ะ แล้วก็ดูดีมากๆเลย รวมถึงวิวนะคะ ซึ่งเป็นส่วนของหน้าบ้าน สามารถมองเห็นวิวเขาสวยงามและชัดเจนมากค่ะ ห้องนอนห้องที่2นะคะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนที่สามารถชมวิวได้สวยงามมากๆ แล้วก็เห็นวิวเขาชัดเจนกว่าห้องนอนห้องแรกเลยค่ะ แล้วก็มีตู้นะคะ เสื้อผ้าและมีห้องน้ำเชื่อมในห้องค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ มีความพิเศษอยู่ที่ระเบียงค่ะ ระเบียงชมวิวของห้องนอนห้องนี้นะคะ จะสามารถมองเห็นวิวเขาได้ 360 องศาเลยค่ะ แล้วก็มองเห็นทุ่งกว้างๆนะคะ ส่วนของหลังบ้านค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูห้องนอนห้องที่ 3 กันค่ะ เป็นห้องนอนห้องที่ 3 ของบ้านชั้นบนนะคะ ห้องนี้ก็วิวไม่ธรรมดานะคะ ถ้าเปิดผ้าม่านออกนี่ก็จะเห็นวิวเขารอบด้านเลยค่ะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำภายในห้องนอนด้วยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ
Premiumbeat.com.
เรามาดูส่วนของแปลงเกษตรกันบ้างค่ะ แปลงนี้นะคะเจ้าของตั้งใจให้เป็นเกษตรหมุนเวียนค่ะ หมายถึงว่าปลูกพืชตามฤดูกาลนะคะ เก็บผลผลิตระยะสั้นค่ะ โดยพื้นที่ตรงนี้นะคะล้อมรั้วไว้หมดทั้งเขตแดนค่ะ แล้วก็มีถนนของเราเองนะคะ วิ่งตรงสู่บ้านค่ะ บ้านสวยๆหลังนี้นะคะ เสนอขายในราคา 4,590,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลดราคาลงมานะคะจาก 5,500,000 บาทค่ะ เฉพาะตัวบ้านนะคะ การก่อสร้างเนี่ยก็เกินไปแล้วค่ะ เกิน 5 ล้านไปแล้วนะคะ ที่เหลือคือกำไรของลูกค้าเลยค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ สนใจบ้านหลังนี้นะคะ พร้อมกับที่ทำการเกษตร เราได้จัดสรรพื้นที่นะคะ ไว้สำหรับทำแปลงเกษตรที่เราชื่นชอบเลยค่ะ บ้านตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ แล้วก็อยู่ในเขตของตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ถือว่าพร้อมและสมบูรณ์ที่สุดแล้วค่ะ วิวเขาก็สวยอากาศก็ดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้ยังอยู่ไม่ห่างจากเขาค้อค่ะ เพียง 20 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้กับศูนย์ราชการเพียง 6 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็มีร้านค้าร้านสะดวกซื้อมากมายค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจต้องรีบแล้วค่ะ